ณใจกลางเทือกเขาหิมาลัยอันยิ่งใหญ่ ตระหง่านอยู่ คือยอดเขาสูงเสียดฟ้าที่ปกคลุมด้วยหิมะและน้ำแข็งตลอดกาล
ยอดเขาที่ท้าทายขีดจำกัดของมนุษย์ ดึงดูดนักผจญภัย และเป็นที่เคารพสักการะดุจดินแดนแห่งทวยเทพ ยอดเขานั้นมีนามว่าเอเวอเรสต์ จุดที่สูงที่สุดบนพื้นผิวโลก เอเวอเรสต์หรือที่รู้จักกันในชื่อภาษาเนปาลว่าสกามาธา ซึ่งมีความหมายว่า หน้าผากแห่งท้องฟ้า และในภาษาทิเบตว่า โชโมลังมา อันแปลว่า มารดาแห่งสากลโลก ตั้งอยู่บนพรมแดนระหว่างประเทศเนปาลและเขตปกครองตนเองทิเบตของจีน ความสูงอย่างเป็นทางการล่าสุดที่วัดได้ คือ 8,848.86 เมตร หรือ 29,031.17 ฟุต เหนือระดับน้ำทะเล ความสูงระดับนี้ทำให้สภาพแวดล้อมบนยอดเขานั้นโหดร้าย และไม่เอื้อต่อการดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิตใดๆ ออกซิเจนที่เบาบาง อุณหภูมิที่ติดลบสุดขั้ว และกระแสลมที่รุนแรงราวกับพายุเฮอริเคน คือปราการด่านสุดท้ายที่ธรรมชาติสร้างขึ้นเพื่อปกป้องดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ แต่เอเวอเรสต์ไม่ใช่เพียงแค่พิกัดทางภูมิศาสตร์ที่สูงที่สุดในโลก มันคือสัญลักษณ์ของความทะเยอทะยาน ความกล้าหาญ และความปรารถนาอันแรงกล้าของมนุษย์ ที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดของตนเอง เป็นจุดหมายปลายทางในฝันของนักปีนเขาทั่วโลก ที่ต้องการจะไปยืนอยู่บนจุดสูงสุดของโลกสักครั้งในชีวิต ประวัติศาสตร์ของเอเวอเรสต์เต็มไปด้วยเรื่องราวของการต่อสู้ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ เป็นเรื่องราวของชัยชนะที่ต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อ น้ำตา และแม้กระทั่งชีวิต เป็นตำนานของความศรัทธาของชาวเชอร์ปา ผู้เป็นดั่งผู้พิทักษ์แห่งขุนเขา และในยุคสมัยใหม่ เอเวอเรสต์ยังได้กลายเป็นภาพสะท้อนของปัญหาที่ซับซ้อน ตั้งแต่การท่องเที่ยวเชิงพาณิชย์ ไปจนถึงผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ โชโมลังมา มารดาแห่งสากลโลก ก่อนที่โลกตะวันตกจะรู้จักยอดเขานี้ในนามเอเวอเรสต์ตามชื่อของเซอร์จอร์จเอเวอเรสต์ อดีตเจ้ากรมสำรวจของอินเดีย ผู้คนท้องถิ่นที่อาศัยอยู่ใต้ร่มเงาของเทือกเขาหิมาลัย ได้ให้ความเคารพยำเกรงขุนเขาแห่งนี้ ในฐานะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มานับศตวรรษสำหรับพวกเขา นี่ไม่ใช่แค่ก้อนหินและน้ำแข็ง แต่เป็นที่สถิตของเทพเจ้า และจิตวิญญาณอันทรงพลังมานับศตวรรษ ความเชื่อของชาวทิเบตและชาวเชอปา ในวัฒนธรรมทิเบต ชมโมลังมา คือพระนามของเทพมารดอนผู้พิทักษ์โลก พวกเขาเชื่อว่า ยอดเขาและบริเวณโดยรอบเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่ประทับของพระนาง และเหล่าเทพบริวาร การกระทำใด ๆ ที่เป็นการลบหลู่หรือไม่ให้ความเคารพต่อขุนเขา จะนำมาซึ่งภัยพิบัติ ชาวเชอปา กลุ่มชาติพันธุ์ที่มีชื่อเสียงด้านการปีนเขา และเป็นกำลังสำคัญในทุกคณะสำรวจ ก็สืบเชื้อสายมาจากชาวทิเบต และยึดมั่นในความเชื่อนี้อย่างเหนียวแน่นสำหรับชาวเชอปา การปีนเขาเอเวอเรสต์ไม่ใช่แค่การทำงานหรือการผจญภัย แต่เป็นกิจกรรมทางจิตวิญญาณ ที่ต้องขออนุญาตจากเทพเจ้าแห่งขุนเขาก่อนเสมอ พิธีปูชา ก่อนที่คณะปีนเขาจะเริ่มเดินทางผ่านธารน้ำแข็งคุมบู อันสุดอันตราย จะต้องมีการจัดพิธีปูชาขึ้นที่เบสแคมป์เสมอ พิธีรุ่มนี้ถือเป็นหัวใจสำคัญและขาดไปไม่ได้โดยเด็ดขาด ลามะ หรือผู้นำทางศาสนา จะทำพิธีสวดมนต์เพื่อขอพรจากเทพเจ้าโชโมลังมา ขอให้พระนางโปรดเมตตา ประทานความปลอดภัย และอนุญาตให้พวกเขาเดินทางผ่านขึ้นไปบนร่างกายของพระนางได้ ในพิธีจะมีการสร้างแท่นบูชาหิน ประดับด้วยธงมนต์หลากสีสัน ที่พลิ้วไสวไปตามลม บนธงจะพิมพ์บทสวดมนต์ไว้ โดยเชื่อว่าเมื่อลมพัดผ่าน บทสวดมนต์เหล่านั้นจะถูกส่งไปทั่วทั้งหิมาลัย มีการถวายเครื่องเซ่นไหว้ต่างๆ เช่นข้าว แป้ง เหล้า และขนมปัง นักปีนเขาและลูกหาชาวเชอปาทุกคน จะนำอุปกรณ์การปีนเขาของตนเอง เช่นขวานน้ำแข็ง รองเท้า เชือก มาวางไว้ที่แท่นบูชา เพื่อให้ลามะทำพิธีประพรมน้ำมนต์และให้พร พิธีปูชา คือสัญลักษณ์ของการแสดงความเคารพ ความอ่อนน้อมถ่อมตนต่อธรรมชาติ เป็นการย้ำเตือนว่า มนุษย์เป็นเพียงผู้อาศัยที่มาเยือนดินแดนของทวยเทพ และความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ ได้รับความเมตตาจากพลังที่ยิ่งใหญ่กว่า ความศรัทธาเหล่านี้ยังรากลึกในวิถีชีวิตของชาวเชอปา พวกเขามีความผูกพันกับเทือกเขาหิมาลัยอย่างแยกไม่ออก และความเข้าใจอันลึกซึ้งต่อขุนเขานี่เอง ที่ทำให้พวกเขากลายเป็นนักปีนเขาที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก
ประวัติศาสตร์แห่งการพิชิต ความปรารถนาที่จะไปให้ถึงจุดสูงสุดของโลก เริ่มต้นขึ้นในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 โดยมีจักรวรรดิอังกฤษ เป็นผู้บุกเบิกการสำรวจในยุคแรก ๆ เรื่องราวการพิชิตเอเวอเรสต์คือมหากาพย์ที่เต็มไปด้วยความลึกลับ ชัยชนะ และโศกนาฏกรรม ความจริงบนแดนมรณะ The Death Zone การเดินทางสู่ยอดเอเวอเรสต์คือบททดสอบที่โหดร้ายที่สุด ทั้งทางร่างกายและจิตใจ แม้เทคโนโลยีและอุปกรณ์จะพัฒนาไปมาก แต่ความอันตรายบนยอดเขายังคงไม่เปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ที่เรียกว่า แดนมรณะ The Death Zone แดนมรณะคือพื้นที่ที่มีความสูงเหนือ 8,000 เมตรขึ้นไป ณ จุดนี้ ปริมาณออกซิเจนในอากาศ ลดลงเหลือเพียงประมาณ1ใน 3 ของระดับน้ำทะเล ร่างกายมนุษย์ไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมนี้ได้อีกต่อไป ทุกวินาทีที่อยู่ในแดนมรณะ เซลล์ในร่างกายจะเริ่มตายลงอย่างช้าๆ นักปีนเขาต้องพึ่งพาออกซิเจนจากถังเสริม เพื่อเอาชีวิตรอด แต่ถึงกระนั้นมันก็เป็นเพียงการยืมเวลาเท่านั้น อันตรายในแดนมรณะ ภาวะขาดออกซิเจน ส่งผลกระทบต่อทุกระบบในร่างกาย ทำให้การตัดสินใจผิดพลาด เกิดภาพหลอน อ่อนเพลียอย่างรุนแรง และอาจหมดสติได้ง่ายๆ ภาวะสมองบวมจากที่สูง เป็นภาวะที่ของเหลวรั่วซึมเข้าไปในสมอง ทำให้มีอาการปวดศีรษะอย่างรุนแรง สับสน และอาจเสียชีวิตได้อย่างรวดเร็ว ภาวะปอดบวมน้ำจากที่สูง ของเหลวข้างในปอดทำให้หายใจลำบาก ไอเป็นฟองสีชมพู และเป็นสาเหตุการเสียชีวิตที่พบบ่อยที่สุดบนที่สูง ภาวะหิมะกัด อุณหภูมิที่อาจลดต่ำลงถึง-40 หรือ-60 องศาเซลเซียส ทำให้เนื้อเยื่อโดยเฉพาะที่ปลายนิ้วมือ นิ้วเท้า และจมูก แข็งตัวและตายอย่างรวดเร็ว ความเหนื่อยล้า การใช้พลังงานมหาศาลในการเดินขึ้นที่สูงชัน ท่ามกลางอากาศเบาบาง ทำให้นักปีนเขาหมดแรงได้ง่าย ซึ่งเป็นอันตรายอย่างยิ่งในระหว่างทางลง อุปสรรคสำคัญบนเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางจากฝั่งเนปาล คือ South Col หรือฝั่งทิเบต คือ North Ridge ล้วนมีจุดที่ขึ้นชื่อเรื่องความอันตราย ธารน้ำแข็งคุมบู เป็นด่านแรกสุดจากฝั่งเนปาล เป็นเหมือนแม่น้ำน้ำแข็งที่เคลื่อนตัวอยู่ตลอดเวลา เต็มไปด้วยรอยแยกขนาดใหญ่ คือ crevasse และหอคอยน้ำแข็ง ซึ่งพร้อมจะถล่มลงมาได้ทุกเมื่อ เป็นหนึ่งในจุดที่อันตรายที่สุดบนเส้นทาง Hillary Step โศกนาฏกรรมและชัยชนะ เอเวอเรสต์เป็นเวทีของเรื่องราวมากมาย ที่สะท้อนถึงด้านที่ดีที่สุด และด้านที่มืดมนที่สุดของมนุษย์ เป็นที่ที่ความฝันกลายเป็นจริง และแหลกสลายได้ในเพียงไม่กี่ชั่วโมง โศกนาฏกรรมปี 1996 บทเรียนจาก Into Thin Air หนึ่งในเหตุการณ์ที่โด่งดังที่สุด คือโศกนาฏกรรมในวันที่ 10-11 มกราคม 1996 เมื่อพายุรุนแรงได้พัดถล่มยอดเขาอย่างไม่คาดฝัน ในวันนั้นมีนักปีนเขาจำนวนมากกำลังพยายามขึ้นสู่ยอดเขาทำให้เกิดความล่าช้า และหลายคนต้องติดอยู่บนที่สูงท่ามกลางพายุหิมะตก เหตุการณ์ครั้งนั้นฆ่าชีวิตผู้คนไป 8 ราย รวมถึงไกด์ผู้มากประสบการณ์อย่างร็อบฮอลและสกอตต์ฟิเชอร์ เรื่องราวนี้ได้ถูกบันทึกไว้อย่างทรงพลังในหนังสือ Into Thin Air ของจอห์นคราคาเวอร์หนึ่งในผู้รอดชีวิต และได้จุดประกายให้เกิดการถกเถียงอย่างกว้างขวาง เกี่ยวกับจริยธรรมของธุรกิจนำเที่ยวปีนเขาเชิงพาณิชย์ และความเสี่ยงของการที่นักปีนเขาที่มีประสบการณ์น้อยเกินไป พยายามจะพิชิตเอเวอเรสต์ ภัยพิบัติจากธรรมชาติ หิมะถล่มปี 2014 และแผ่นดินไหวปี 2015 โศกนาฏกรรมไม่ได้เกิดจากพายุเพียงอย่างเดียว ในปี 2014 เกิดเหตุหิมะถล่มครั้งใหญ่ บริเวณธารน้ำแข็งคุมบูฆ่าชีวิตลูกหาชาวเชอร์ปาไปถึง 16 คน นับเป็นวันที่มืดมนที่สุดในประวัติศาสตร์ของเอเวอเรสต์ และสะท้อนให้เห็นถึงความเสี่ยงที่ชาวเชอร์ปาต้องแบกรับเพื่อให้นักปีนเขาต่างชาติไปถึงฝัน ถัดมาในปี 2015 เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในเนปาล แรงสั่นสะเทือนทำให้เกิดหิมะถล่มจากยอดเขาปูโมรีที่อยู่ใกล้เคียง ถาโถมเข้าใส่เบสแคมป์ของเอเวอเรสต์ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 22 คน และบาดเจ็บอีกจำนวนมาก เหตุการณ์ทั้งสองครั้งนี้ตอกย้ำว่า แม้มนุษย์จะเตรียมตัวมาดีแค่ไหน แต่ก็ยังเล็กน้อยเหลือเกินเมื่อเทียบกับพลังของธรรมชาติ ปัญหาสิ่งแวดล้อม คือขยะที่สูงที่สุดในโลก จำนวนนักปีนเขาที่เพิ่มขึ้นในแต่ละปี ได้ทิ้งร่องรอยไว้เบื้องหลัง เอเวอเรสต์เคยถูกขนานนามว่า เป็นถังขยะที่สูงที่สุดในโลก เนื่องจากเต็มไปด้วยขยะที่ถูกทิ้งไว้ตามแคมป์ต่างๆ ตั้งแต่ถังออกซิเจนเปล่า เต็นท์ที่พัง เศษอาหาร ไปจนถึงสิ่งปฏิกูลของมนุษย์